สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ skin ทองใหม่ของต้นเรือเสี้ยววาระชีปะขาว
ชีปะขาวอะไรกูโคตรจะเหมือนแมงปอเลยตอนนี้
ทำไมกว่า 600,000 คนถึงเลือกเติมเงินกับ Clever Pay นั่นก็เพราะว่าเติม Identity V วันนี้คุ้มทันที 3 ต่อ
อุ้ย Amazing
ประหยัดกว่าเติมเองด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25%แถมใส่โค้ด stardewtoon ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก
รถจริงมาจกตา
อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจ Clever Pay มากว่า 7 ปี เพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
เติมแล้วป่าจะได้รับความยุติธรรม สวัสดีครับอ้าวกูยังเป็นโจรอยู่ <laughs> เขารู้หมดว่ากูไปทำบาปทำกรรมอะไรมา
ตาที่แล้ว
กูรอละ กูรอเลยตอนนี้กูรอเกยาแตกเอ้ย เอาใบ ใบแล้วก็ แตกอีกหนึ่งกูไปแล้ว <laughs> อี ยังไงคนเรา โอ้ยแตกอีกหนึ่งมีอีกหนึ่งปะล่ะไม่น่าจะได้ <laughs> มันรำคาญ
พี่รัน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 
วางวางวางไว้กันไปด้วย
เอาไปอีกหนึ่งน้องสีไอ้สวย เอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่งขอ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 อีกหนึ่ง ขออีกหนึ่ง
คนบาปคนบาปนะครับ
โอ้แม่ขาเล่
เอ้ย
my god
ทำไมมันเหมือนไม่ใส่เสื้อ
ยายใส่เสื้อหน่อยยายไม่มีหัวนมมายาย
ยาย
โอ้เขาว่าอะไรมันเย็นๆวะเฮ้ยไม่ยายเป็นแม่มดชูการูน
กูการูนช็อกโกมันขอใจเธอแต่นี่หัวนมหายายหัวนมร้อน
ช็อกโกรู น ไข่ของหนูยายขอเถอะนะยายจะเอามาทานแทนหัวนมอะไร
แม่จ๋า
พี่ชาวีใส่สูตรมาทำไม
แล้วใส่สูทกันมาสองคน
พี่ชาวี
A few minutes later.
โอ้ my god เกิดบทเล็กพูดถึงก็เกิดบทเล็กเลยนานี้ รีบปั่นเอาตังค์เลย เฮ้ยเขาอยู่ไกลเราอยู่เขาอยู่ไกลเราอยู่
เขาไม่ล็อกด้วย
เอ้า มันมาว่ะระวังเปิดประตูตีเปิดประตูเข้ามาแล้วนะกูบอกแล้ว
พี่มา เฮ้ย
ไม่รู้ละกูกดไปก่อน
ตีด้วยยายตีด้วย
ขอบคุณทุกคนครับสำหรับการสนับสนุนในครั้งนี้ไก่ปู ไก่ปูแล้วไก่ปูแล้ว
วาย
ว้า เฮ้ยเดี๋ยวยายจะยำสาหร่ายใส่กูรีบก่อน
มา
เปิดประตู ไอ้ยายแม่ง เขาจะยำสาหร่ายใส่กู
ตัวยังสาลาย
เฮ้ยเขามาน้อง เฮ้ย
เปิดประตูยายเปิดประตูยาย
มันมีหนมตุ๊บตับมีหนมตุ๊บตับ อุ้ยเอาโดนโอ้โหเดินออกยังโดนอยู่ โอ้ แล้วพี่ชาวีใส่สูตรมาทำไม ก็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  ขอบคุณครับ ได้น้ำหอยแล้วไอ้หอม ขอบคุณครับ
เออ
แล้วพี่ชาวีอีกคนจะใส่สูตรมาทำไม
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาใช้ดอกตุ๊บตับเล่น
เขาตุ๊บตับเขาตุ๊บตับใหญ่เลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาตามหลังเขาตามหลังมาพี่ชาวีช่วยด้วย มีหนมตุ๊บตับมีหนมตุ๊บตับ โอ้ยยังอาจจะยังนะอาจจะยัง อาจจะยังนะยาย ว้าวเกือบโดนกูเฉียดหัวไปนิดเดียว ยายเดินเหมือนยายรู้เลยอะเสียวเลยจังหวะเมื่อกี้กูขอกดไว้ก่อนละกัน โอ้โหจังหวะเมื่อกี้กูเสียวเลยอะ ยายแม่งเดินเอาหน้าแนบเกินอะ
โอ้ยตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
ตี ยายแม่งยุขึ้นด้วยว่ะเขาเอาจริงว่ะน้อง
โอ้โฮ เราไม่ทัน
เข้ามา
ถ้าไปเดินไปหาพี่แต่เขาเดินแวะมาตีหนูวะ
ดีแล้วแล้วมันไม่ดีหรอคะพี่ชวี
หนูมีตังค์พี่ชวี
มันจะดีนะคะมันจะดี
พี่ชวีมีตังค์4,000แล้วน้องอารยา
พี่ชวี อุ๊ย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 ยังไงอุ๊ย ยาย
น้องชลลี่
ยาย
เองน้องชลลี่เอง
เขาแทงหลอกกูยายเขาแทงหลอกกูน้องช่วยด้วย ช่วยด้วยยายเขาแทงหลอกกู เขาจะยำสาลาย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ชาวีเขียว
ตรงนี้มันบล็อกได้ไหม แล้วเขาเปิดประตูวะ
ว้าว
เอ๊ะพี่คิวอย่างนั้นก็ได้เหรอ
กูโดนทรชกกูโดนทรชก กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
พี่เขาพี่เก็บได้ไหม
พี่เก็บเกตไปแล้วพี่เก็บเกตไปแล้ว
อ๋อ
พี่เก็บไปแล้วพี่เก็บไปแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วกูเข็ดที่ไหนกูใช้อีกแล้วกูเข็ดที่ไหนอะ สภาพกูเหมือนคนเข็ดที่ไหนอะ เอากดผิด เอาโดน เฮ้ยพี่ดิงรักพี่ไว้พี่ดิงรักพี่ไว้
มาตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
มา ดอบโอ้ดอบลินกูซื้อไปแล้วดีประเด็น อ้าวโอ้โห
เอ้า
กดไม่ทันเฮ้ยปืนทิ้งปืนไว้ทิ้งปืนไว้ทิ้งปืนไว้ พี่ชาวี เฮ้ยมันจะเอามัน อีกน้องอีกน้องระวัง เฮ้ยมันกลับมามันกลับมามีปืนมีปืนที่กูมีปืนที่กูมีปืนที่กู ไม่น่าทันน้องไม่ทันไม่ทันเก็บไว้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 
ทันไหมไม่น่าทันเออไม่น่าทัน
เฮ้ยเทมาเลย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 เท ซื้อดอบลินวางให้พี่คนนึงถ้ามีตังค์
ตรงนี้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 
โอเคโอเค
หน้าเก้าอี้เลยพี่หน้าเก้าอี้เลย
ได้ 3 2ว้าว ว้าวไก่ปู ไก่ปู ยัง
พี่ไปเก็บไหมพี่เก็บได้ไหม
โอ้โหมันตามถึง ว้าวกูโดนแน่อ้าวอุ้ยเอาทันพอดีว่ะ ขอบคุณครับ จังหวะนี้แหละ อุ้ยจังหวะนี้แหละสวย ขออีกหนึ่ง <laughs> ขออีกหนึ่งเพื่อความคุ้มค่า อ้าว แม่งเอ้ยกูไม่ได้เลยผมโดนมาไหลกู
อดเลย
ไอ้ยี่หมาย กูแค้นกูแค้น
A few minutes later.
มีให้เลือกสรรมีพี่ชวีเขียวพี่ชวีเหลือง
เกี่ยวกับเหลือง
คุณจะเลือกใคร
<laughs> อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคน <laughs> หุย คุณปู่ปะเนี่ยรถคุณปู่ใช่เจอรถแล้วก็แย่แล้วข้างโรงงานโอ้โหดูแมปยังไงเนาะสตาเดอร์
5 วิ
โอ้โห เอางี้เลยเหรอคะพี่ เอางี้เลยเหรอคะ เขายังไม่ได้ล้อมโรงงานนะ เริ่มล้อมแล้วเริ่มล้อมแล้วแต่กูไม่ได้เล่นโรงงานแล้วนะ <laughs> แต่กูออกแล้วนะ ปัดหาเงินเลยครับ ปัดหาเงินเลยครับ
A few minutes later.
เขาล้อมของแท้เขาล้อมของแท้
คนที่ใครเด็ดเนี่ย
ทำไมราชามาอยู่โรงงานวะ
รู้จักตา
เขาวิ่งมา
เอ๊ะ
ของพี่หมดของพี่หมดของพี่หมด
ส่งไปแล้ว
กำลังไปพี่กำลังไป
ไอ้เจสี่น้ำหมดเจสี่น้ำหมด
น้องชุลลี่พี่ชาวีกำลังวิ่งไปน้องชุลลี่
เจสี่น้ำหมดเจสี่น้ำหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมีโอกาสจะได้ละคุณอ่ะ ใบอะไรอ่ะ โอ้ยสวยครับ เอานี่มันต้นเรือประทัดต้นเรือดีกว่ากูเพิ่งเห็นสภาพกู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแปลกๆเอ๊ะแปลกๆเอ๊ะแปลกๆเอ๊ะเอ๊ะแปลกๆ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  เอ๊ะเอ๊ะแปลกๆอันนี้โดนเปล่าวะดูไม่ทัน
ไม่โดนพี่
โอเค
วงมันเล็กมากเลย
วงมันเล็กอ่ะกดครั้งที่3โคตรเล็กเลยอ่ะ ไปแล้ว ช่วยด้วยค่ะพี่สุดหล่อทั้งสองคนค่ะ ฝากด้วยน้องโอเค
ขอร้องพี่ขอร้อง
เขาล้อมกูออก
มันเล็กเลย
เขาล้อมกูออกไม่รู้แหละเอ้าแล้วเขาไม่ดึงกลับอ่ะอ๋อใบขอบคุณครับ มันไม่ดีนะพี่ชาวี
ออกกดผิด
มันไม่ดีครับพี่ชาวีทำอย่างนี้ ใส่สูทนี้จมน้ำนะคะว่ายน้ำแบบนี้ ใส่สูทว่ายน้ำแบบนี้ ทำไรอ่ะ จังหวะนี้ผู้ติดตามกูก็ไม่น่าจะตามทันแล้วกูว่า เอ้า เขายังไม่มีพุ่งเลยเหรอ ขอบคุณครับ
เขาตีพี่ไปแค่สองรอบหนึ่งรอบ
เออว่ะ
ไม่รู้
ตี
เลยมั้ง
ตีหนูไปรอบ
เฮ้ยพี่กดเก็บให้ไม่กดเก็บไม่ได้อะน้อง มันน่าจะเต็มอัตราแล้วอะฝากบล็อกหน่อย ขอบคุณครับ โอ้เดินติดเดินติดเดินติดมันน่าจะเต็มอัตรา โอ้ยขอบคุณครับเป็นคนดีจังเลยอ่ะ
โดนพี่เล็กสองรอบแล้ว
<laughs>
อยากจะกดเกลียดให้เดินพี่เลย
พี่เดินเก็บเกตแล้วมันไม่ได้อ่ะ
พี่เล็กเก็บเกลียดหนูดิ
เกรดอะไรอ่ะ
เก็บเกตไอ้อิงนั่นแหละ
อ๋ออ๋อมันมี cooldown พี่
หรอโอ้ยโดน
ถ้าเก็บเกรดครั้งแรกก็จะ cooldown ประมาณเกือบเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะ
เกือบ รู้แต่แบบนานมากเนี่ยพี่ยังเก็บไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่มันนานมากพี่ประมาณเกือบ2 นาที1 นาทีครึ่ง
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อืม
จะโดน
ว้าย
โอ้น้ำโอ้น้ำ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 
น้ำแตก
เอาขอไปช่วยเพื่อนขอไปช่วยเพื่อน
โอ้ เอาน้ำน้ำน้ำ โอ้บ้าบอ
เอาชนะไอวี่
เกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่อะ มีนาทีวิ่งไปวิ่งมาเวอร์
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ